ช่วยด้วยไม่ไป
ร้านจะตังหน้าน่ะ
วันนี้ช่วยด้วย
มันเป็นไรร้านจะตังนู้นน่ะ
ช่วยด้ว
โน่เลยไม่เป็นไร
ย เย้วันนี้พี่ลินใจดีจังเลยพาหนูมาเล่นสนามเด็กเล่นด้วยถ้าพี่ลินไม่มานะแม่ไม่ให้ออกบ้านแน่เลย
เออไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้านพี่ก็เบื่อเบื่อเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรารีบพา มีตังไปวิ่งเล่นตรงสนามเด็กเล่นตรงนู้นดีกว่าปะ
ใช่ค่ะ นี่นะมีตังเล่นกับพี่ตรงนี้นะห้ามเดินไปไหนนะ อ่ะวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้
เกลเดี๋ยวเกลเล่นกับมีตังตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแป๊บนึงพี่มีงานค้างน่ะ
โอเคได้ค่ะ
ดูมีตังดีๆนะอย่าทำมีตังหายล่ะ
ค่ะ เอ้ยวันนี้มาออกกำลังกายตอนเช้าดีจังเลย
ฮัลโหลว่าไงครับเจ๊
นี่นายขำ
ครับ
งานฉันน่ะ สั่งแกได้หรือยัง
อ๋อกำลังครับเพิ่งเพิ่งออกจากห้องน้ำนะครับเจ๊ใจเย็นสิครับ
เร็วๆ ชาวต่างชาติเขาต้องการเด็กผู้หญิง แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ฮะ
ครับเจ๊เดี๋ยวผมจะรีบหาให้ครับ
เร็วๆเลยนะด่วนๆด้วย ถ้าแกช้าฉันตัดเงินเดือนแกหมดเลยนะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมรีบให้เลยครับเดี๋ยวผมรีบครับครับ ครับวางนะครับบ๊ายบายจุ๊บ เจ๊ไม่มีอะไรนักหนาวะเดี๋ยวก็หา นี่น้องหมาใครนี่รักเงย
พี่คะหมาหนูเองค่ะ
อ๋ออะไร แต่คนนี้ก็หน้าตาใช้ย่อยนะ ขายนั่นจะได้ราคาสูงเจ๊น่าจะพอใจเลยแหละ อืมงั้นเอาคนนี้เลยละกันเผื่อเจ๊จะได้ไม่ถักเงินเดือนเรา ได้ละ เจ๊คงไม่ว่าเราแน่นอน ป่ะ
รายงานเป็นไงบ้างคะ
พี่ลินคะแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้อยู่ดีๆ
ว่าไงคะ
พี่คนนั้นนะคะเขาก็มาจับมีตัง
ฮะผู้ชายคนไหนพี่ไม่เห็นมีใครเลย
คนนู้นนะคะเขาด้อมด้อมมองมองๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยพี่ไม่เห็นนะเกลลี่พี่ไม่เห็นมีใครเลย
พี่ลินแต่เมื่อกี้เขาจับหมาจริง ๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ และที่สำคัญหนูเห็นเขาคุยโทรศัพท์แบบลับๆล่อๆด้วยค่ะแบบเอ๊ะ นู่นนี่นั่นด้วยค่ะหนูไม่ได้ยิน
เกลลี่ไปเล่นดีๆไปเดี๋ยวพี่คุยโทรศัพท์ก่อนนะอย่าเพิ่งมากวนพี่
ได้ค่ะพี่ลิน เอ๊ะทำไมพี่ลินไม่เชื่อฟังเรานะ แล้วพี่คนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ พี่ผู้ชายคนนั้นหายไปไหนละ เมื่อกี้เห็นยังด้อมๆมองๆพี่สาวเราอยู่เลย เอ๊ะ มองพี่สาวหรือมองเรานะ เฮ้ย นู่นหรือเปล่าอ่ะ เห็นเสื้ออยู่ตรงพุ่มไม้ ต้องไปดูสักหน่อยละ ใช่แล้ว พี่คะแอบมองหนูดูคะมีอะไรเหรอคะ
อ๋อพี่จะบอกว่าร้านขนมตรงอะเปิดใหม่อร่อยมากร้านร้านเจ๊ตุ๋ยอะรู้จักไหมเจ๊ตุ๋ยเพิ่งเปิดใหม่น่ะ
อ๋อเจ๊ตุ๋ยเหรอคะ
ใช่เจ๊ตุ๋ยที่ผมยาวๆอ่ะ
อ๋อคนนั้นนะ
เออ ร้านโคตรอร่อยเลยไปไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งนี่
ไม่ไปค่ะ
ไม่เป็นไรบ้านพี่ก็อยู่ในนี้เองอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูต้องดูแลหมาค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยดูแลให้
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่ลินโอ้ไม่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 
ไม่เป็นไรน้องมาเถอะ ร้านเจ๊ตุ๋ยไง
ไม่
นู่นตรงนู้นน่ะตุ๋ยอร่อยจะตาย
หนูไม่ไป หนูไม่ไป
หมาก็มีตั้งเยอะมีให้เล่นด้วยนะร้านเจ๊ตุ๋ยในหน้านี้เองหน้านี้เองร้านเจ๊ตุ๋ยไง
ไม่ไป
เก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแกโดนแน่ ว่าแต่เด็กคนนี้มากับใครเนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่ที่นี่เลย วิหรือว่าจะเป็นพี่คนนั้น พี่คะพี่พี่
อะไรอีกเนี่ย
นั่นน้องพี่หรือเปล่าคะโดนจับไปนู่นแล้วค่ะ
ฮะ
ไปเร็วไปเร็ว
เกล
แก้ว
เออร้านเจ๊ตังหน้าน่ะร้านเจ๊ตังอยู่นู่นน่ะโน่นเองไม่ได้ไกลทางนี้มาเถอะ นู่นจะถึงแล้วจะถึงแล้วอย่าหัวร้อน ร้านเจ๊ตังนู่นน่ะ
พี่ขอโทษเป็นไรมั่งไหมเนี่ยเกล
ไม่เป็นอะไรค่ะหนูเจ็บแขนนิดหน่อย
แล้วเขาคือใครทำไมเขาถึงลากเกลไปอย่างนั้นน่ะ
เขาจะพาหนูไปซื้อขนมร้านเจ๊ตุ๋ยแต่หนูไม่ไป
ในหมู่บ้านเราไม่มีร้านที่ชื่อตุ๋ยนะ มีแต่เจ๊แต๋ว
และอย่างหนูก็บอกพี่ลินแล้วว่ามีคนแอบมองหนู พี่ลินไม่เชื่อหนูเลย
โอ้ยเกลลี่พี่ขอโทษนะต่อไปพี่จะเชื่อฟังเกลลี่มากกว่านี้
โอเคค่ะ
น้องๆ คะเวลาเราไปสถานที่อื่นนะคะ เราอย่าไปกับคนแปลกหน้านะคะ และอีกอย่างเราก็ต้องควรอยู่ใกล้ผู้ปกครองด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย